กรณีของSAMARTที่วันนี้ต้องเฝ้าระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ มีความชัดเจนจากฝั่งของศาลฎีกานะครับ ที่ก็มีการอ่านคำพิพากษาแล้วก็ มีคำสั่งให้ ทางSAMARTนั้นเนี่ยต้องชำระ เงินคืนให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท
ครับ
ที่น่าสนใจในพี่สุประชัย
ครับ
เงินต้นเนี่ยมันยังค้างกันอยู่แค่เท่าไหร่ สักร้อยเก้าสิบล้านได้ไหม
อ่าร้อยเก้าสิบล้านเป็นเงินต้นนะ
แต่ทีนี้พอหลงโจ้งรวมกับดอกเบี้ย
ครับ
ตัวเลข total เลยสุทธิออกมาคือ
เจ็ดร้อยสิบแปดล้านบาทเศษ
นี่คือภาระนะที่ศาลฎีกาท่านมีคำสั่ง
ๆครับ อือหือ
ให้SAMARTคอร์ปอเรชั่นต้องชำระ
ครับ
ให้กับกกท
อ่านะครับก็ที่ไปที่มาของเรื่องนี้ก็นู่นนะฮะย้อนไปเมื่อเอเชียนเกมครั้ง สิบสามนะคงจำได้ปี สี่สิบ เลย ตอนนั้นเนี่ยคือSAMARTเองเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนทางการเงิน ให้กับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในครั้งนั้น
อืม คือครั้งที่ สิบสามเนี่ยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพใช่ครับ
ก็มาจัดกันอยู่งานเปิดงานปิดที่ราชมังคลากีฬาสถาน
อ่าใช่ครับ
ก็ตรงกกทเลยนั่นแหละ
อ่าใช่ใช่ตรงนี้นะฮะก็คือว่าSAMARTเองก็เป็นผู้สนับสนุนทางการเงินนะฮะเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนทางการเงินของSAMARTหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านบาท
อืม
แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นคงจำกันได้ฮะวิกฤตต้มยำกุ้งนะฮะก็เลยทำให้กลุ่มของSAMARTก็มีปัญหาทางด้านการเงิน ก็ไม่สามารถที่จะจ่าย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทให้กับตัวของคณะกรรมการเอเชียนเกมแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยณตอนนั้นได้ในหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท มันก็เลยเป็นเรื่องที่มันก็ยืดเยื้อมานะฮะจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการยื่นเข้าสู่อนุญาโตตุลาการ เพื่อทวงไอ้ตรง
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท อันนี้ก็เข้าสู่อนุญาโตตุลาการ แล้วก็ตอนนั้นออกมาอนุญาโตตุลาการก็ มีคำชี้ขาดออกมาว่า SAMARTเนี่ยต้องจ่ายนะฮะทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเศษๆนะฮะเข้าสู่อนุญาโตอนุญาโตตุลาการแพ้อนุญาโตนะครับ จากนั้นมานะครับก็ต่อสู้กันมาเรื่อยๆฮะไปสู่ศาลแพ่งนะฮะก็มีคำตัดสินเขาเรียกว่า ยืนตามคำอนุญาโตตุลาการคำชี้ขาดนะครับแล้วก็มาถึงศาลฎีกาจนล่าสุดนะครับศาลฎีกาก็มีคำสั่งให้SAMARTเองต้องจ่ายให้กับการกีฬาประเทศไทยนะครับ เจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทมาจากเงินต้นนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท แล้วก็ดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่ปี สี่สิบ มาจนถึง สิบห้า พฤษภาคมปี หกเจ็ด นะก็เป็นที่มาของตัวเลข เจ็ดร้อยสิบแปด ล้านนั่นเองนะครับ นะ
ทั้งนี้ทางSAMARTเองนะฮะก่อนหน้านี้ก็ได้มีการนำเงินเนี่ยไปวางทรัพย์ไว้ณสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครหนึ่ง เพื่อที่จะชำระหนี้เงินต้นนะครับจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และชำระดอกเบี้ยบางส่วนนะครับอีกจำนวน สี่สิบ ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากไว้ที่ escrow
อ่า เอสโก
นะ escrow ของ
ครับ
สำนักงานบังคับคดีแพ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวก สี่สิบ สองร้อยสามสิบ ทีนี้ ส่วนต่างเนี่ยอีกประมาณสัก สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาดูนะฮะว่าSAMARTเขาจะมี
ครับ
แนวทางนะ ในการดำเนินการตรงนี้อย่างไร แต่ก็ต้องบอกว่าทางบัญชีเนี่ยที่ผ่านมาเขามีการตั้งสำรองไปแล้วส่วนใหญ่
ครับ
ถ้าดูจากตัวเลขนะสิ้นงวดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมานั้น
ครับ
SAMART ก็ได้มีการบันทึกประมาณการหนี้สินระยะยาวสำหรับข้อพิพาททางกฎหมายตรงนี้ไป นะฮะเป็นที่เรียบร้อยจะอีกจำนวน สี่ร้อย สามสิบแปด สามสิบเก้า ล้านบาทโดยประมาณ นะฮะอันนี้ก็เป็นการเตรียมการทางบัญชี แต่ที่ในแง่ของเงินสดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาจะ
อ่าใช่ ครับ
ทำการชำระ
อืม
ให้กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นได้เช่นไรครับ
อ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับการมีการตั้งสำรองไป สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านบาทแต่ถ้าดูในแง่ของตัวเลขรวมนะเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทก็ยังมีส่วนต่างอีกประมาณสักสามร้อยกว่าล้านนะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าหนึ่งไตรมาสสองเอ่ออันดับแรกครับประเด็นแรกคือหนึ่งก็คือว่าจะมีการสำรองเพิ่มในไตรมาสสองนี้เลยหรือไม่นะครับและสองในแง่ของเงินสดอย่างที่วาพูดถึงนะครับว่าไปวางแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืม
ล้านไอ้ที่เหลือเนี่ยจะจ่ายกันยังไงนั่นเองนะครับ นะครับก็ถือว่าชัดเจนไปแล้วฮะสำหรับกงสามารถโอ้โหสิบกว่าปีแล้วนะตั้งแต่เอเชียนเกมปี สี่สิบ นะก็ปาเข้าไป ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ปีไปแล้วนะครับสำหรับในแง่ของคดีความตรงนี้นั่นเองนะครับ